สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะก็วันนี้นะผมจะมาสอนนะการ ใช้งานนะผมโปรแกรมนะผมปั้มไลค์ของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะผม ก็สมัครสมาชิกฟรีนะฮะ กรอกข้อมูลตามที่ตัวเว็บแจ้งได้เลยครับผมหลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะฮะ นี่ครับผมพอเราเข้ามาสู่หน้าโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็จะมีชื่อผู้ใช้งานของเรานะผมแล้วก็ยอดเงินคงเหลือให้เราเลื่อนลงมานิดหน่อยนะผมเพื่อมานี่ครับผมมาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราจะใช้งานกันเลยนะผมก็สำหรับหมวดหมู่และบริการนะก็เราก็สามารถเลือกใช้งานได้ครบครันเลยนะผมก็มันจะมีครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะผมสำหรับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะผม ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นนะผม Facebook YouTube Twitter TikTok นะผม ไอ จี มีครบเลยนะฮะก็สามารถเลือกใช้งานกันได้ตามความต้องการของเราเลยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเป็นอันนี้แล้วกันนะผมเป็นปั้มไลค์คนไทยนะผมของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะผมก็จะเลือกไปที่หมวดหมู่บริการแนะนำอันแรกนี่เลยนะผมหลังจากนั้นเราก็มาเลือกที่บริการกันนะฮะ นี่ครับผมก็จะเลื่อนลงมานิดหน่อยนะผมเพื่อมาหาบริการนะผมถูกใจโพสต์คนไทยมีตัวตนนะผมอันนี้เลยนะฮะ หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการได้แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานิดหน่อยนะผม นี่ครับผมเพื่อมา นำลิงก์นะผม แล้วก็เลือกปริมาณนั่นเองนะผมก็ให้เราไปที่ Facebook ที่เราจะใช้งานกันเลยนะครับผม เราจะใช้เป็น Facebook อันนี้นะครับผม ก็ขั้นตอนแรกก็ให้เราโพสต์อะไรลงไปสักอย่างหนึ่งนะฮะ นี่ครับผมผมก็จะโพสต์เป็นอย่างนี้แล้วกันนะผมส่วนตัวโพสต์เราต้องตั้งค่าเป็นสาธารณะแบบนี้ด้วยนะผมถึงจะสามารถปั๊มได้นะนี่สำคัญมากๆนะผม ก็โพสต์ไปเลยฮะ <coughs> หลังจากที่เราโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์กันได้เลยนะผม ก็จะกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็นำลิงก์นะผมไปวางไว้ในช่องของวางลิงก์ตรงนี้นะผม หลังจากนั้นเราก็มาเลือกปริมาณก็ได้เลยนะผมปริมาณก็แล้วแต่เราจะใช้นะผมขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยนะสำหรับตัวโปรแกรมนี้ผมก็จะเลือกหนึ่งร้อยแล้วกันนะผมก็กดสั่งซื้อได้เลยฮะค่าบริการแค่เพียงสี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะ ก็สำหรับโปรแกรมนี้ก็ค่อนข้างจะรวดเร็วด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีมากๆเลยนะผมสำหรับการใช้ในการปั้มไลค์ สำหรับการเพิ่มความน่าเชื่อถือของโพสต์นะครับผม เพราะว่าตัวไลค์ที่จะได้มาก็จะเป็นตัวไลค์ที่เป็นคนไทยแท้ๆทั้งหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนแล้วนะผมก็ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะ พอพอมาถึงตรงนี้แล้วก็สามารถไปที่เฟซของเราได้เลยนะผมก็ลองไปรีดูได้นะฮะ ตอนนี้ไลค์ก็ยังไม่ขึ้นนะครับผม ลองรีดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าไลค์ยังไม่ขึ้นอย่างนี้เราสามารถมาเช็คที่ตัวนี่ได้นะครับผมเข้ามาที่ขีดสามขีดด้านมุมขวาบนตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยนะฮะ ก็มาที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะผมเพื่อมาเช็คนะ ก็จะมีครบทุกอย่างเลยนะผมข้อมูลของตัวโปรแกรมของเรานะผม ไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะผมเป็นเลข ไอ ดี ของเรานะ ลิงก์การสมัครของเรานะผม หรือว่าจะเป็นอันนี้นะผมเป็นบริการที่เราเลือกใช้นะฮะก็จะมีครบเลยนะผม ก็ตอนนี้เราก็สามารถมาดูสถานะของตัวโปรแกรมได้นะผมตอนนี้โปรแกรมก็คือรอดำเนินการอยู่นะฮะอันนี้คือเราต้องรอกันสักครู่หนึ่งนะผมตัวไลค์ถึงจะค่อยๆขึ้นมานะคือรอดำเนินการแบบนี้แปลว่าตัวโปรแกรมเริ่มรันแล้วนะผมแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นทันทีนะฮะอันนี้ก็คือเรารอกันสักครู่หนึ่งนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ลำบากอะไรนะผม ก็รอจนกว่าตัวโปรแกรมจะรันไลค์ให้เราจนครบเลยนะฮะสำหรับตัวโปรแกรมนี้ก็ค่อนข้างจะรวดเร็วนะฮะเราก็แค่รอกันสักครู่หนึ่งรอจน มีการแจ้งเตือนมาก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะผมแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ไม่รู้ช่องทางการเติมเงินนะผมก็ให้ขึ้นมาตรงนี้เลยนะผมมาที่ขีดสามขีดเหมือนเดิมครับผมแล้วก็เลือกคำว่าเติมเงินตรงนี้นะฮะ ก็สำหรับช่องทางการเติมเงินนะผมก็จะมีครบทุกช่องทางเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะผม True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะผมและอันนี้นะผมเป็นการใช้ <coughs> ค่าเงิน ยู เอส นะผมก็สามารถใช้งานได้นะสำหรับลูกค้าต่างชาตินะผมก็สามารถแปลงค่าเงิน ยู เอส มาใช้งานได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าครบครันเลยนะผมสำหรับการเติมเงินนะแล้วก็ยังมีอันนี้ด้วยนะผมเป็นแนะนำเพื่อนนะผมเราสามารถใช้ลิงก์แนะนำเพื่อนของเราได้ด้วยนะฮะ ก็ลิงก์แนะนำเพื่อนของเรานะผมกดคัดลอกลิงก์นะผมส่งมาให้คนที่จะใช้งานปั๊มนะผมเราก็ได้อัตราค่าแนะนำไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวผมลองไปดูในเฟซก่อนแล้วกันนะผมว่าไลค์ขึ้นมาหรือยังนะผมก็ตอนนี้นะฮะไลค์ก็เริ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะฮะ ก็ตัวไลค์ก็จะเป็นคนไทยแท้ๆอย่างนี้เลยนะผมเราก็สามารถเข้าไปเช็คดูโปรไฟล์ของเขาได้ด้วยนะผมเขาก็จะมีโพสต์มีอะไรนะผมปกติเลยนะฮะก็จะเป็นเหมือนคนปกติที่มากดไลค์ให้เราเลยนะผมอันนี้ก็ถือว่าเนียนมากๆเลยนะฮะก็สามารถใช้งานได้ทุกรูปแบบเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือของโพสต์ของเรานะผมหรือว่าจะเป็น การเพิ่มยอดไลค์ปกตินะครับผม เป็นเพิ่มยอดไลค์โปรไฟล์ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะผมแนวๆนี้นะฮะก็สามารถใช้งานกันได้นะผมสำหรับตัวไลค์คนไทยแท้นี้นะผม ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นโปรแกรมไลค์คนไทยเหมือนกันนะผมแต่จะเป็นแบบพรีเมียมนะฮะอันนั้นก็จะมียอดไลค์มากกว่านี้นะผม ก็ลองไปเลือกใช้งานกันดูได้นะฮะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมก็สวัสดีครับ